วันนี้เรามาชมการจัดส่ง
ไปส่งให้ลูกค้า
กวักมรกตแคระด่างแบบชนมือนะครับ อันนี้เราจะทำการแพ็คแบบนิดเดียวนะครับผม นี่กวักมรกต กิ่งนี้นะครับเป็นแคระด่างนะครับชำกิ่งนะครับ อันนี้ชำรากแล้วก็เทรนแดดเรียบร้อยนะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับ ด่างทุก
นี่
กิ่งทุกใบนะครับ นี่
สวยมาก
สวยสุดๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเตรียมเป่าฝุ่นนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับ นำลงกล่องนะครับ แล้วก็เราจะยัดด้วย กระดาษครับ นี่กระดาษรีไซเคิลนะครับ ยัดไปเพื่อไม่ให้ มีการเคลื่อนไหวนะครับผม เพราะว่าเราจะ เราก็จะเอาไปวางหน้ารถครับ เป็นตุ๊กตาหน้ารถอยู่ด้านขวามือนะครับ พอถึงที่หมายแล้วนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลกันครับ จัดส่ง